ดีครับทุกคน ใช่ครับ ตอนนี้ผมปิดช่อง ผมปิดหน้าอีกแล้วครับ ปกติครับ ปกติ แม่งมัน เพราะผมไม่ได้อายครับ แม่งมันบังครับ มันบังแบบมันบังโคตรโคตรอะถ้ามึงดูคลิป M4 นี่แบบมึงจะรู้เลยว่าแม่งโคตรบังหน้าจอโอเค เก็บบทมาบ้างพอแล้ว เออเรามารู้จากใน churchill ครั้งนี้มาสรุปเฉยๆแต่ไปดูคลิปเต็มมาแล้วและของช่องใดช่องหนึ่งเดี๋ยวเปิดภาพไปดูกัน เนี่ยเอาเซต นี่ครับช่องนี้ครับช่องนี้ครับกดติดตามแล้ว แต่ไม่ได้สมัครสมาชิก นี่ครับช่องนี้ครับ นี่ครับกดติดตามด้วยครับ <laughs> ผมไม่มีช่องนี้ นี่ผมชิบหายเลยครับ ผมหาได้แค่ช่องนี้ช่องเดียวครับ ครับ ขอบคุณครับ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามแล้วขอบคุณต้นฉบับทำให้ผมได้รับแรงบันดาลใจทีเร็กรอบที่ 999.99% รอบต่อไปผมว่าจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค มา โดยรถถัง churchill นั้นถูกผลิตขึ้นมานะก็เพื่อว่าต้องการรถถังหนักในกองทัพอังกฤษบ้างเพราะแม่งไม่มีหาอะไรเลยนี่แบบกูมีแต่รถถังสามหลักรถถังเบารถถังลาดตระเวนรถถังเร็วหรือไม่มีรถถังหนักสักคัน ฉันเลยได้พบกับ M20 M20 เอ๊ะฮะโดยสร้างขึ้นมาเพราะพวกเขาเชื่อว่าสงครามครั้งต่อไปมันจะเป็นสงครามเหมือนแนวสงครามสนามเพลาะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะประมาณแบบนั้นเลย นาทีกี่นาทีแล้ววะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยรถถัง churchill นี้เป็นรถถังที่ churchill โดยรถถังคันนี้นี่เป็นรถถังที่ตั้งตามชื่อของนายกวินสตัน churchill ในนักเวลานั้นผู้นำทัพกองทัพอังกฤษ โดยรถถัง churchill คันนี้ นี่มันถูกสร้างขึ้นมาเพราะเครื่องข้ามสนามเพลาะแต่ปรากฏว่าโอ้ชิบหายแล้วเยอรมันมันไม่ใช้มันไม่ขุดสนามเพลาะเว้ยมีแค่ฝรั่งเศสคนเดียวเดี๋ยวจะขุดสนามเพลาะ <laughs> ใช่ประมาณแบบนั้นนะมีแค่ฝรั่งคนเดียวขุดสนามเพลาะนี่แต่ส่วนที่เหลือกูอ้อมไปยิงแม่งยังอ้อมแนวมาชิโนของฝรั่งเศสแล้วก็เกิดการยกคนขึ้นบกขึ้นโดยเป็นชาวแคนาดาโดยเป็นชาวแคนาดาที่ต้องออกไปสู้เพราะไม่มีประสบการณ์การในการต่อสู้สักเท่าไหร่เลยหวยออกตรงที่นี่นะโดยรถถังคันนี้นี่ได้ออกมาหลายสองรอบรอบแรกขนได้เยอะมากรอบที่สองขนได้สักประมาณ15ลำและถอยกลับมาได้ในคำสั่งถอยแค่10ลำ10คัน บ้านไหนเขาเรียกว่าขัดลำวะ อ่ะฮะ แล้วก็ต้องต่อสู้ไป ไปจนนับเวลาสุดท้าย ในช่วงเวลาตอน ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปโป้งโป้งโป้ง จิ๋วแล้วกระสุนหมด บึ้มรถไถ แล้วก็ถูกจับเป็นเชลยศึก แล้วก็ต้องมีทหารแคนาดาทั้งหมด 70 นาย 70% ที่ต้องสังเวยชีวิตกับการยกขบวนขึ้น แล้วก็ หอเรดาร์ โดย churchill ถูกพัฒนาหลายรุ่น รุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่นี่มันก็คือรุ่นหาแล้วว่ากูลืมชื่อ เชี่ย what the fuck ไม่หาแล้วนะ นี่ครับ รถถัง churchill คันนี้ครับ นี่คือรถถัง churchill นะครับ โดยถ้าคุณสังเกตดีๆ เราจะเห็นเป็นช่องแบบนี้ ใช่ครับ นี่คือ Crocodile Churchill ครับ เห็นล้อข้างหลังนี้ไหมครับ ใช่ครับ Crocodile Churchill ครับ โดยรถถังคันนี้มีส่วนร่วมในช่วงสมัยสงครามวันที่ดีเดย์หรือปฏิบัติการเนปจูนหรือเปล่า Operation Overlord มันจะมีปืนไฟเหมือนรถถังธรรมดาเลย แล้วก็มีคันหนึ่งชื่อโด่งดังใน War Thunder มาก นี่ครับ บ้องข้าวหลามใหญ่มาก โดยผมจำได้ว่ามันจะบรรจุในภายนอกครับ โดยมันจะหักลำมานี่ หักลำแบบ นี่คือต้นแบบของผมนะ สมมุติว่าไอ้นี่คือปืนใหญ่นะ มันก็ต้องหักลงมาแบบนี้ ให้วาดรูปกากหน่อยเนี่ย เนี่ยไม่เก่งในด้านวาดรูป นี่แบบนี้ นี่แล้วก็ต้องบรรจุกระสุนตรงนี้ เข้าใจไหม อ่ะฮะ ใช่แบบนี้ <laughs> กูวาดรูปโคตรกากเลย เลยเมื่อยิงเสร็จปุ๊บ มันก็ต้องหักหลังมาแบบนี้แหละ อ่ะ จำได้ มันจะเป็นปืนครกนะ ส่วนไอ้รุ่นนี้น่าจะ 75 76 มิลลิเมตรนี่แหละ โอ้ย ส่วนนี้ก็ นี่มัน anti-tank แทง โดยครั้งนี้ผมเล่ามั่วๆ โดยก็มีอีกหนึ่งสงครามเหมือนกันที่ได้ไปสู้ ศึกครั้งนั้นมีนามว่า Battle of อ่าวอาลาไมน์ แต่ปรากฏว่าทหารอังกฤษดันชอบรถถัง ถัง M4 Sherman ของอเมริกามากกว่า แต่ปรากฏว่าดูโจทย์ดูแล้วบอกว่า โอ้ เชี่ยดิ นี่มันบอกว่า อ้าม <coughs> เดี๋ยวฉันบอกนะ ในรถถังคันเนี้ยมันติดตั้งอาวุธได้หลายชนิดมากกว่า M4 Sherman นั่นตั้งหลายเท่าอีก แต่ตรวจสอบความเร็วดูแล้ว เออ ชิบหายแล้วแม่งโคตรกากเลย ด้วยอะไรนะ เมื่อกี้กูจะพูดเรื่องอะไรนะ churchill โดยรถถัง churchill คันนี้นี่มันคือแนวรั้วหลักของประเทศอังกฤษ และศึกครั้งสุดท้ายที่มันได้ใช้ก็คือสงครามเกาหลีนะครับ ครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคันก็คือแบบสะพานครับ แบบวางสะพาน แบบวางสะพานชึบ แบบหัวมันจะเป็นแบบสะพาน หัวมันแบบจะเป็นสะพาน ผมหาไม่เจอ มันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ย อันนี้คือแบบทดสอบตัวอย่างเนี่ย ไปดูที่คลิปเต็มได้ มันคือประมาณแบบเนี้ย เนี่ย ไปดูที่คลิปเต็มที่ผมบอกชื่อช่องไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่ผมไม่ได้บอกชื่อช่องมันนี่หว่า แบบบอกแค่หน้าปกช่อง จบ และก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับแนวรั้วของชาติของอังกฤษในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เอ้ย ยังไม่จบ ยังไม่จบ กูลืม กูเป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็ออกไปต่อ แล้วก็ใช้ แล้วก็ศึกที่ แล้วก็จัดการโดยรถถัง churchill ได้เจอคันรถไฟคันหนึ่ง รถไฟกำลังขนส่ง ได้ทำการโจมตี ทำลายปืนขนาด 88 มิลลิเมตรได้อยู่ 8.8 จุดอยู่ไหนวะ จุด นี่ไม่ใช่จุด นี่มันชื่อเชื้อฮาชี ชีชา ชีชา ชีชี งั้นพิมพ์คำว่า 88 มิลลิเมตร เต็มคำว่าตัว M นี่ครับ ทำลายปืนใหญ่ขนาด 88 มิลลิเมตรได้หนึ่งกระบอก ปืนใหญ่ขนาด 40 มิลลิเมตร แอนตี้แทงค์ ผมสมมุติว่าเป็นแพ็ค 40 แล้วกัน แพ็ค 40 สักประมาณเสียบสักประมาณสามกระบอก และรถถังพันเซอร์ 3 กูบอกกูจะลบ PZ 3 แทงค์ รถถังแพนเซอร์ 3 จัดการได้ไปทั้งหมดสามคัน รวมกับผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บ 200 นาย หน่อยเถื่อนไหมล่ะ แล้วก็มีเหตุสำคัญอยู่ครั้งหนึ่งก็คือมันเคยมีศึกครั้งหนึ่งที่มันได้เจอไทเกอร์แล้วมันยิงไปโป้งนัดเดียว เดี๋ยวแบบมันยิง อันนี้สมมุติว่ามันก็เจอไทเกอร์นะครับ ครับ อันนี้สมมุติว่ามันคือไทเกอร์ มันก็ได้ยิงปืนใหญ่ไป โป้ง ยิงตรงกรอบป้อม ป้อมจนมาติดทหารไทเกอร์จนต้องหนีเลยนะครับ หนี หนีและปัจจุบันรู้ชื่อในชื่อไทเกอร์ 1311 <laughs> ว่ารู้มือกากเลยวิน แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับรถถัง churchill ถ้าคุณอยากได้ประวัติอะไรอะไรที่แบบผมสรุปสั้นๆก็ได้นะครับ แต่คุณภาพจะต่ำหน่อยนะครับ ลาก่อน